ครับในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อความและการปรับแต่งข้อความนะครับ โดยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็จะมีเครื่องมือสำหรับพิมพ์ตัวอักษร ที่เราสามารถปรับแต่งคุณสมบัติได้เหมือนกับโปรแกรม Word ทั่วๆไปนะครับ นั่นก็คือเครื่องมือ Type Tool นั่นเองนะครับ โดยเครื่องมือ Type นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 4 เครื่องมือย่อยด้วยกันนะครับ เพื่อให้คุณสามารถเลือกสร้างข้อความในลักษณะธรรมดานะครับ ก็จะเป็น 2 เครื่องมือแรกครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการสร้างข้อความในรูปแบบของ Type Selection นะครับ เพื่อนำไปทำเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือ Horizontal Type Mark Tool แล้วก็ Vertical Type Mark Tool นะครับ ต่อไปมาดูการสร้างข้อความแบบแรกกันก่อนนะครับ Horizontal Type Tool นะครับ โดยการสร้างข้อความแบบ Type Layer นี้นะครับ เราจะเป็นการสร้างข้อความแบบปกติเหมือนที่เราใช้ใน Word ทั่วไปนะครับ โดยข้อความที่พิมพ์ก็จะถูกเก็บไว้บน layer พิเศษนะครับ ที่เรียกว่า Type Layer ครับ ซึ่งเราจะสามารถกลับมาแก้ไขข้อความหรือว่าจัดรูปแบบใหม่ได้นะครับ ลองมาดูการสร้างข้อความแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นคลิกที่เครื่องมือ Type Tool นะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก Horizontal Type Tool นะครับ จะเป็นการสร้างข้อความในแนวนอนนะครับ จากนั้นคลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับ ลงบนพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ต่อไปมาดูออปชันต่างๆของเครื่องมือนะครับ ในช่องแรกจะเป็นการกำหนดฟอนต์นะครับ หรือรูปแบบของตัวอักษรครับ คลิกเลือกตามความต้องการนะครับ ช่องถัดมานะครับ จะเป็นการกำหนดลักษณะของตัวอักษรและก็ฟอนต์ที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น regular จะเป็นตัวอักษรธรรมดานะครับ italic หรือว่า italic จะเป็นตัวเอียงนะครับ หรือว่า bold จะเป็นตัวหนานะครับ ให้เลือกเป็น bold นะครับ บางฟอนต์ก็จะไม่สามารถกำหนดส่วนนี้ได้นะครับ ต่อไปมากำหนดขนาดของตัวอักษรนะครับ โดยสามารถป้อนค่าลงไปในช่องได้นะครับ หรือว่าจะคลิกเลือกจากเมนูแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการกำหนดขนาดความเรียบของขอบตัวอักษร เราก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ ในที่นี้จะไม่แนะนำให้เลือกเป็นนันนะครับ เพราะจะทำให้ขอบมีรอยหยักนะครับ และสำหรับส่วนนี้จะเป็นการกำหนดรูปแบบของการจัดย่อหน้านะครับ อย่างเช่น ชิดซ้าย ชิดขวา หรือว่าตรงกลางครับ ต่อมามาถึงการกำหนดสีของตัวอักษรนะครับ โดยเมื่อคลิกที่ช่องสี ก็จะปรากฏ Dialog Box ให้เราเลือกสีที่เราต้องการแบบนี้นะครับ และปุ่มนี้ก็จะเป็น option สำหรับบิดข้อความนะครับ เดี๋ยวเราจะกล่าวถึงในหัวข้อถัดไปครับ กลุ่มนี้เป็นการเรียกเปิด Palette Selector นะครับ เพื่อใช้ในการปรับแต่งตัวอักษรเพิ่มเติมนะครับ และเมื่อกำหนดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์ข้อความลงไปเลยครับ เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกเครื่องหมายถูกที่ Option Bar เลยครับ เพื่อยืนยันข้อความที่เราพิมพ์ไว้นะครับ จากนั้นก็อาจจะย้ายตำแหน่งข้อความได้นะครับ โดยการคลิกที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ แล้วก็คลิกลากเครื่องข้อความไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ และที่ Palette Layer นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี layer ข้อความปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่ง layer ข้อความนี้ก็คือ Type Layer นั่นเองนะครับ คราวนี้ในกรณีที่ข้อความที่เราจะพิมพ์นั้นยาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีหลายบรรทัดครับ เราก็อาจจะกำหนดขอบเขตของย่อหน้าไว้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกเลือกเครื่องมือ Type Tool นะครับ จากนั้นให้คลิกลากเมาส์เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ โดยเราจะเรียกกรอบนี้ว่า bounding box ครับ จากนั้นอาจจะไปปรับเปลี่ยนค่าต่างๆบน Option Bar ได้ตามความต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ จะสังเกตว่าเมื่อพิมพ์สุดกรอบแล้วโปรแกรมก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วก็ลองเคลื่อนย้ายตำแหน่งข้อความดูนะครับ หรือหากเรา Copy ข้อความมาจากที่อื่นนะครับ และจะมาวางในรูปนี้ก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยวิธีเดียวกันนะครับ คลิกที่เครื่องมือ Type Tool นะฮะ จากนั้นใช้เมาส์คลิกลากกรอบ Bounding Box ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนค่าออปชันต่างๆได้นะครับ เช่น ฟอนต์นะครับ ขนาดตัวอักษร จากนั้นก็ไป Copy ข้อความที่เรา Copy มานะครับ จากนั้นก็ไปที่คำสั่ง Edit นะครับ แล้วก็กดคำสั่ง Paste เข้าไปนะครับ เพื่อวางข้อความที่ต้องการลงไปแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะปรับแต่งสีบน Option Bar ได้นะครับ โดยการคลิกคลุมดำที่ข้อความนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีที่ต้องการนะครับ เราสามารถปรับแต่งตำแหน่งของย่อหน้าได้นะครับ หรืออาจจะขยายความกว้างของ bounding box ได้ด้วยนะครับ ข้อความของเราก็จะเปลี่ยนตามไปในกรอบของ bounding box นะครับ เราสามารถปรับแต่งขนาดของข้อความได้ตามต้องการเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มเครื่องหมายถูกยืนยันนะครับ จากนั้นก็ย้ายตำแหน่งของข้อความไปในพื้นที่ที่ต้องการนะครับ โดยการใช้คำสั่ง move to นะครับ ต่อไปมาดูการสร้างข้อความในแนวตั้งกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกซ่อน layer ทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นคลิกเลือกเครื่องมือ Type Tool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Vertical Type Tool นะครับ จะเป็นการสร้างข้อความในแนวตั้งนะครับ คลิกเมาส์หนึ่งครั้งลงบนพื้นที่ที่ต้องการก่อนนะครับ สำหรับการกำหนด option ต่างๆ บน Option Bar นะครับ ก็จะเช่นเดียวกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ แต่อาจจะต่างกันตรงที่รูปแบบการจัดย่อหน้านะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ และการยืนยันข้อความอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็โดยการคลิกที่เครื่องมืออื่นๆ บน Toolbox ก็ได้นะครับ อย่างเช่น Move Tool นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างข้อความแบบ Type Layer นะครับ